ผมรู้แล้วว่าใคร dislike ทุกคนอ่ะที่ผมเห็นว่าใคร dislike ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยครับจำไว้นะพวกประจานขยะ ประจานมัน ขอให้มันตกนรกทั้งเป็น ขนาดคำว่าปัญญาอ่อนยังเขียนผิดอ่ะอู้กระโปงแค่ไหนอะครับดูดิอู้กระโปงกระโปงอะครับ จะกระโปงที่ไหนก็รู้เว้ย dislike ทุกช่องเลยผมว่า ดูดิคำว่าขนาดคำว่าปัญญาอ่อนยังเขียนผิดอ่ะกลายเป็นปัญญาอ่อนอ่ะ โอ้โหกะครับ เออ
ผู้กองพักผ่อนนะครับ คือผมแจ้งใน
ไอ้คำที่ผมเขียนไปแล้วมันเขียนผิดอ่ะนั่นคือมันแก้ไขเองนะ ที่ยังผมเห็นไม่เห็นน่ะ
แต่ว่าฉันไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ทำงานได้สบายเถอะ
อ่า เนี่ยขนาดคำว่ามือใหม่มันยังเขียนผิดอะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับโคอีเฮียเนี่ยมันสร้างความนรก ส่วนอีเฮียเนี่ยรายงานมันให้หมดประจานประจาน ไอ้คนที่แบบคลิปฟ้าแบบจะปิดช่องคือมันไปด่าไอ้คนที่ไลค์ก็คือไอ้เฮียนี่นี่แหละคนอื่นแบบ
กลับมาคืนดีกัน
เอ้ยดีดีเนี่ยเนี่ยยังดีกว่ามันนะผู้ติดตามสองอ่ะใช้เครื่องตัวเองกดติดตามดิ เฮ้ยกากลางเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเฮียเนี่ยเนี่ยมันด่าตามนี้นะฮะ มันด่า โคตรกระโปงอะครับดูดิกระโปงแค่ไหนอะครับกระโปงกระโปงเนี่ยไอคนร้ายก็คือมัน
สวย
ดูดิโอ้โหกากขนาดไหนอะครับต้องมาด่าคนอื่นอะ โคตรกากอะครับกากกากว้ายว้ายกาก อู้สงสัยจะเป็นเด็กกระโปงกลับชาติมาเกิด โหยตกนรกไวๆอายุโหยไม่ถึงสามขวบ สงสัยจะเป็นเด็กกระโปงหกหกขวบเออขอให้หัวโขกเร็วๆเฮ้ย เนี่ยคลิปไหนนี่ ไม่ยากนะ เฮ้ยสงสัยจะบ้าดูดิผู้ติดตามแค่สองคนอะครับเล่นกากเหรอมึงเห็นกูเล่นไหม เหลือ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 แต่รายงานไม่หมดคิดหรอว่าด่าคนอื่นอะไม่ผิด ใน YouTube อะโดนแบน หรืออาจจะโดนจับเลย หรืออาจจะโดนปรับ ติดคุกไม่ต่ำกว่าห้าปีหรือสามปีหรือหนึ่งปี เด็กกระโปก ว้ายเด็กกระโปก ว้ายว้ายว้ายหน้าปกแบบโอ้โหกากครับไปก๊อปคนอื่นมาดิกูเห็นหน้าปกที่อันนี้มันเยอะชิบหายเลย กูเห็นประมาณสิบหรือยี่สิบอันแล้วอะ นี่น่าจะเป็นหนึ่งในเด็กกระโปรงที่เอ่อไปหยิบของคนอื่นมาไอ้ต้นแบบผมไม่ว่านะไอ้คนทำจริงๆอะส่วนไอ้เหี้ยเนี่ยผมเห็นอยู่ เนี่ยโคตรกระโปรงอะ ขอให้มันคุกเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมเห็นอันนี้ผมเห็นเนี่ย เออเนี่ยเด็กกระโปรง ทำอะไรก็กระโปงกระโปงกระโปงอะครับกระโปง จำนะนี่คือเด็กที่สังคมไม่ยอมรับ อนาคตของชาติเชี่ยอะไรเนี่ย นี่ใจนะนี่อนาคตของชาติอ่ะกูน่าจะอนาคตของนรก ไม่ใช่ใช่อนาคตของชาติละ กูรู้สึกสงสารนายหลวงรัชกาลที่เก้าจริงๆเลยที่เจอเด็กกระโปรงอย่างนี้ในประเทศไทย